สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ พร้อมทั้งทีมงานสิงห์บรรทุกทุกๆท่านเลยนะครับ ผมสร้างนึกละเอียดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อ บ่ว่าสิเป็นเช่นบ่ว่าสิเป็นดัมนะครับ พร้อมทั้ง รถ บีครับ รถกระบะดำ ทุกชนิดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมสิพาทุกท่านนะครับ มาชม กระบะดำนะครับหันมาเบิ่งรถ ปีกับดำ กันจักคลิปก่อนนะครับ กะ อูเฮาก็ต่อไว้อยู่สองคันอยู่นะครับ อีกคันหนึ่งก็เป็น ดีแม็ก นะครับแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งคันนี้ก่อนนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งคันนี้ก่อน เป็นมิตซูบิชิ สตาร์ด้านะครับเป็นมิตซูบิชิ สตาร์ด้าปีสามเก้านะครับ ปีสามเก้า เป็นดัมต่อใหม่เลยนะครับเป็นดัมต่อใหม่จากทางอู่นะครับ เป็นดัมต่อใหม่จากทางอู่เฮาเลยนะครับ สำหรับเบียบดำตัวนี้นะครับเบียบดำตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทพร้อมโอนให้นะครับ ราคานี้พร้อมโอนให้เลยนะครับราคานี้พร้อมโอนให้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ มิตซูบิชิ สตาร์ด้าปีสามเก้าดัมนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับมาเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกัน มาเบิ่งดำเบิ่งหยังกันนะครับ เบิ่งสภาพภายในก่อนนะครับ ดูสภาพภายในก่อน นี่คือสภาพภายในนะครับนี่คือสภาพภายใน นี่คือสภาพภายในนะครับ นี่คือสภาพภายใน เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกัน มื้อนี้มากับหลานหน่อยนะครับมื้อนี้มากับหลานหน่อยน้องแก้มดีรายงานตัวกันครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน
ครับพี่เจ วันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับ
ผมเชื่อ
ผมชื่อเด็กชายน้องใจบริพารชื่อเล่นชื่อน้องแคนดี้ครับ
ครับผม
วันนี้ผมจะมารีวิวรถคันนี้นะครับ
บอกแง่ง
วันนี้ผมจะมารีวิวรถคันนี้นะครับ
เป็นบีอัพดัม มิตซูบิชิ กดดีๆกดดีๆ
แล้ว
รถตัวนี้สามารถดำบรรทุกได้ บรรทุกหินบรรทุกทรายได้ประมาณ ตามที่ผมเคยบรรทุกนั่นก็คือสองตันนะครับ ไอ้สองคิวนะครับสองคิว สองคิว นี่คือแท็กซี่นะครับ นั่นดีทับไปนึกละ นี่กระบอกดำนะครับ เป็นดำต่อไม้เลยนะครับเหล็กไม้ทุกตัวนะครับ เหล็กไม้ทุกตัวเลยนะครับเริ่มจากคัสซี่ขึ้นมาคือเหล็กไม้ทุกตัวนะครับ มาแค่มากดลงกดกดขึ้นอีกแล้ว กดลงกดขึ้นอีกแล้ว โอ้ย ตะกดตะกดซื่อๆก็ได้ไปหาเก้าอี้เนาะ ตะกดซื่อๆก็ได้ไปหาหาเก้าอี้มากดนั่งบัดเรียนบัดบ่เมื่อยครับ น้องแคนดี้ รถกระแดงเก้าอี้กระแดง กดง่ายปะ กดง่ายปะ สนุกปะ หันหน้ามาแน่นอน สนุกครับ เอาก็กดขึ้นกันนะวะนี่ กดขึ้นดีๆอย่าเฮ็ดเรียน นี่ขึ้นสุดแล้วนะครับ ขึ้นสุดแล้วนะครับกระบอกด้ำตั้งตรงเลยนะครับ กระบอกด้ำตั้งตรงเลยนะครับ กระบะดำใหม่เหล็กใหม่ทุกตัวนะครับปั๊มกับไม้นะครับ กระบอกกับไม้นะครับ กระบอกใหม่เลยนะครับ ปั๊มกับไม้นะครับ ตามที่ผมเคยลองเบิ่งนะครับตามที่ผมเคยลอง เคยลองมันถูกเบิ่งได้ อยู่ประมาณสองคิวนะครับสำหรับดำตัวนี้ แต่สามนี่ยังบ่ยังบ่ทันได้เคยลอง สามยังบ่ทันได้เคยลองนะครับ แต่ว่าสองคิวนี่ ขึ้นแน่ขึ้นแท้แน่นอนนะครับ สองคิวขึ้นแท้แน่นอน คัสซีงามๆนะครับคัสซีสวยยางใหม่หก ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ระบบไฟเดินแล้ว เดินระบบไฟแล้วเรียบร้อยนะครับเดินระบบไฟแล้วเรียบร้อย นี่คือสภาพภายในนะครับ นี่คือสภาพภายใน เดี๋ยวมาเบิ่งห้องเครื่องกันนะครับมาดูห้องเครื่องกัน ภาษีเออยังมาได้ในขาดนะครับภาษีต่อไปอยู่เป็นมีนาหกหานะครับ ภาษีมีนาหกห้าแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่เพราะว่าเขาใส่ดำไฟนะครับตัวนี้เป็นดำไฟ เครื่องดีนะครับ เครื่องดี พวงมาลัย power นะครับติด power ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พวงมาลัย power เครื่องดีเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่ หน้าเดิมนะครับหน้าเดิมเดิม นี่นะครับ นี่คือรายละเอียดของ มิตซูบิชิ สตาร์ด้า ดัมนะครับ ปีสามเก้านะครับ ปีสามเก้า เครื่องดีคัสซีสวย พวงมาลัย power ดัมต่อใหม่นะครับ พร้อมใช้งาน ราคากะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท พร้อมโอนให้นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทโอนให้พร้อมนะครับ โอนให้เอาดำลงเหลี่ยมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ในราคานี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับก็ฝากทุกท่านไว้น้ำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับแล้วก็ทาง YouTube นี่นะครับ ซื้อขาย รถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ